สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ตอนนี้ยุ่งกำลัง ตากดอกคุณนายตื่นสายอยู่นะคะ ก็คือเก็บมาแล้วนะคะ แบบนี้ เก็บมาตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่ยังมีน้ำค้างนะคะ แล้วก็ที่เรารดน้ำตั้งแต่ก่อนเก็บด้วยนะคะ เก็บมาแล้วก็เอามาผึ่งลม นะคะ เสร็จแล้วก็ เอามา ตากไว้อย่างนี้นะคะ จนกระทั่งแห้งสนิท วิธีที่จะทำให้แห้งสนิทก็คือ กลับด้าน นะคะ กลับด้านตาก ก็วันนี้ก็เมื่อเช้านี้มีฝนตก นะคะ ปรอยๆ ก็ทำให้มีความชื้น ทำให้มีความชื้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวตากอีกแป๊บนึงก็แห้งละ นี่ก็แห้งอยู่นะคะ ก็เพื่อความมั่นใจ นี่คุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ เก็บมาแล้วก็เอามาตาก ผึ่งลมอะค่ะนะคะ ไว้ให้แห้ง เสร็จแล้วแพ็คลงกล่องส่งทั่วไทยเลยนะคะ รับรองว่ารับไปแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้นะคะ สบายมากไม่มีปัญหาเลยนะคะ แบบนี้ ใช้มือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดหน่อย แต่ก็นะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพกันว่า คุณนายตื่นสายที่เราขายนะคะ ที่เราส่งให้เพื่อนๆเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แบบนี้ อันนี้เรียกคุณนายแหวนเพชรนะคะ แหวนเพชรก็คือ ที่มีเกสรฟูๆแบบนี้ นะคะ แหวนเพชรก็คือที่มีเกสรฟูๆ กลับด้าน แล้วเดี๋ยวแพ็คลงกล่อง ส่งไปทั่วไทยค่ะ จังหวัดอะไรเราก็ส่งได้นะคะ จะขึ้นเหนือลงใต้ไปสุไหงโกลกอะไรก็ส่งได้หมดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย สั่งดอกไม้เสร็จแล้วก็เตรียมที่ปลูกเอาไว้นะคะ เตรียมที่ปลูกเอาไว้แล้วก็ พอดอกไม้ไปถึงก็เอาไปเด็ดเป็นท่อนสั้นๆนะคะ แล้วก็ปักห่างๆได้เลย นะคะ รดน้ำแค่ตอนเช้าก็พอ ดอกไม้ชนิดนี้เขาชอบแดดจัดๆนะคะ แบบนี้ ชอบแดดจัดแล้วก็รดน้ำแค่ตอนเช้า ตอนเย็นไม่ต้องรดนะคะ ตอนเย็นรดไปก็ไม่ได้ทำอะไร ดอกไม้เขาปรุงอาหารตอนเช้าเนาะที่เขาได้แดดเขาก็จะปรุงอาหาร นะคะ ก็เจริญเติบโต ถ้าแดดดีก็สีสวยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แล้งแล้วก็ดอกไม้บางสีที่เป็น สีเข้มๆบางทีมันก็จะมีอ่อนลงบ้างนะคะ บางสี ซึ่งก็เป็นธรรมดา เดี๋ยวอากาศดีๆมีฝนหน่อยหรือว่า ได้ปุ๋ยได้ดินใหม่อะไรเงี้ย สีเขาก็จะเข้มขึ้นมาบ้าง คือถ้าเป็นดอกไม้ชนิดนี้เนี่ย เป็นธรรมดานะคะ ที่เวลาปลูกไปแล้วสีจะมีผิดเพี้ยนบ้าง แต่คือเพี้ยนนี่คือเพี้ยนสวยนะ ไม่ใช่แบบ ปลูกไปแล้วเหลือแต่สีพื้นแบบนั้นคือสีที่เป็นทูโทนคือมันตายค่ะ มันตายไปนะคะ คุณทำตายนะคะ ไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วทำไมเหลือแต่สีพื้น คือสีที่เป็นทูโทนสวยๆนี่ มันตาย ถ้าเราไม่อยากให้มันตายดับไปนะคะ เราก็ ควรที่จะ เด็ดปลูกใหม่นะคะ เด็ดมาปลูกใหม่เรื่อยๆ เราอย่าปล่อยให้เขาแบบ โทรมแล้วก็ตายไปเฉยๆนะคะ ถ้ารักดอกไม้เนาะ เด็ดปลูกใหม่เรื่อยๆ อย่าปล่อยให้เขาโทรม อย่าปล่อยให้เขาโทรมตายไปเฉยๆ ก็ประมาณนี้ค่ะที่บ้านเวลา ปลูกดอกคุณนายตื่นสายนี่ บางคนก็ ยังไม่เข้าใจคิดว่าต้องเป็นฤดูจริงๆไม่ใช่นะคะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเรานี่ปลูกตลอดปี ปลูกได้ตลอดปีเลยค่ะ ปลูกได้ตลอดปี ฤดูอะไรก็ปลูกได้ ฤดูฝน ก็ปลูกได้ ในฤดูฝนนี่ดอกไม้จะสีสวย นะคะ แต่ถ้าฝนมากไปมันก็มีปัญหาเรื่อง รากเน่าโคนเน่า เพราะว่า น้ำมันมากไปน้ำฝนนี่มันเกินที่เราจะควบคุมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีป้องกันก็คือการที่เราปรุงดินนะคะ ให้ระบายน้ำได้ดีที่สุด ปรุงดินให้ระบายน้ำให้ได้ดีที่สุด นะคะ ก็จะช่วยลดปัญหา รากเน่าโคนเน่าไปได้นะคะ ฤดูแล้งก็ปลูกดีคุณนายตื่นสาย เพราะว่าด้วยความที่ถ้าฝนมากมันจะเน่าใช่ไหม ถ้าแล้งเนี่ยก็ ดี ดีเลยแหละ เนาะ แต่เวลาถ้าสมมุติว่าแล้งแบบมีฝนบ้างสลับมาบ้างอย่างเงี้ยสีดอกคุณนายตื่นสายจะสวย นะคะแล้งในฤดูหนาวสีสวย แต่ถ้าแล้งในฤดูร้อนเนี่ย คุณนายตื่นสายบางทีสีเขาจะกลับไปเป็นสีจางๆ สีอ่อนๆนะคะ แบบนี้เรียกจัมโบ้ แบบนี้เรียกจัมโบ้ก็คือดอกใหญ่นี่ยุ่งกลับไว้แล้ว นะคะ สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายเหมือนกันก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ ไม้หัวดอกสวย Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะ หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ โทรกันเข้ามาได้เลย 081-400-7137 นะคะ หรือว่า Line ก็ Line @yung ค่ะ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนนะ พอเรากดเพิ่มเพื่อนปุ๊บ เรากดเครื่องหมาย at sign ใส่เครื่องหมาย at sign นะ แล้วใส่ yung ที่อ่านว่ายุ่งอะค่ะ นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อน ก็จะเจอยุ่งก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณนายตื่นสายนี่มีเป็นร้อยสีนะคะ วันนี้ไม่มีตัวอย่างคุณนายตื่นสายร้อยสี วันนี้ลูกค้าสั่งไม่ถึงร้อย ชุดนี้สองแถวนี้ก็คือ 150 กิ่ง ก็คือ 50 สีนะคะ นี่สองแถวเนี้ย 150 กิ่งคือ 50 สีนะคะ 390 บาทรวมส่ง ส่วนสองแถวนี้ สองแถวนี้นะ เป็นแหวนเพชร แถวละ 60 กิ่งนะคะ 15 สีค่ะ 60 กิ่ง 190 บาท แถวนี้เป็นคุณนายตื่นสาย 60 กิ่ง สองแถวนี้เป็นคุณนายตื่นสาย 90 กิ่งนะคะ 90 กิ่งก็ 30 สีนะคะ ราคา 250 บาทรวมส่งนะคะ ส่งได้ทั่วไทยค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ